เริ่มต้นใช้งาน Adobe Dimension กดปุ่ม Create New สังเกตที่มุมซ้ายบนนะครับ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เอกสารของเราหรือว่า Canvas ของเราเนี่ย มีขนาดความกว้าง หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซล ซึ่งเราสามารถแก้ไขขนาดของ Canvas Size ได้นะครับ วิธีปรับ Canvas Size นะครับ เราจะกดที่ปุ่มนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนใน Property ด้านขวามือก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นผมต้องการเป็นไซส์กว้าง หนึ่งพันแปดสิบ มาเราก็ใส่ไปกว้าง หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล นะครับ แล้วก็ความสูง สมมติต้องการสูง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ พิกเซล อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เอกสารเราก็จะกว้างเท่านี้สูงเท่านี้นะครับ ส่วนการ zoom in zoom out จะคล้าย Illustrator Photoshop นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีพื้นฐานก็ไปที่เมนู View นะครับ Zoom to fit Canvas นะครับกึ๊บก็จะแสดง Canvas พอดีกับหน้าจอเรา อ่า สมมติเปลี่ยนอีกกว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ สูง หนึ่งพันแปดสิบ หรือว่าหน้าจอ Full เอช ดี นะครับ เราก็ไปที่เมนู View แล้วก็สั่ง Zoom to fit Canvas ส่วนใครที่ชอบใช้ shortcut ก็สังเกตนะครับ จะมีปุ่มเขียนไว้กด Control เลขศูนย์ก็ได้กึ๊บ ก็จะพอดี อ่า นี่คือ Canvas นะครับ อ่า งั้นตอนนี้ผมจะทำเป็นจัตุรัสก็แล้วกันนะครับ ก็จะกว้าง หนึ่งพันแปดสิบ สูง หนึ่งพันแปดสิบ จัตุรัสนะครับ ผมกด Control เลขศูนย์ เพื่อแสดง Canvas พอดีกับหน้าจอนะครับ ตัวเลขระบุตรงนี้ อ่า เรียบร้อย ถัดมาเปลี่ยนสี Background นะครับ ปกติเนี่ยเขาจะเป็น Background สีขาวมาให้ เราก็มาที่ปุ่มนี้ Environment นะครับ กดปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนเป็น Property ของ Background อ่า หรือจะคลิกแบบนี้ก็ได้นะ คือคลิกใน Canvas ปุ๊บ ก็จะเป็น Environment ถ้าคลิกข้างนอกก็จะเป็น Canvas สังเกตนะครับ นี่ ก็ได้นะครับ อ่า โดยส่วนตัวผมชอบคลิกใน Canvas เลยกึ๊บ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เรามี Background เป็นสีขาว สมมุติจะเปลี่ยนก็คลิกเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามใจนะครับ ตอนนี้ก็ลองเปลี่ยนสีเล่นดูก่อนเพื่อความเข้าใจเฉยๆ เสร็จแล้วก็คลิกตรงพื้นที่ว่าง อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือ Canvas ของเรานะครับ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ถ้าคลิกใน Canvas ปุ๊บ ก็คือเป็น Background สีฟ้าสามารถเปลี่ยนได้ เสร็จแล้วเราก็เซฟไว้สักนิดหนึ่งไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็สั่ง Save As อ่า ในที่นี้ผมเซฟเป็นไฟล์ชื่อ sample แล้วกันนะครับ sample อ่า เรียบร้อย สมมติเราปิดก็ไฟล์สั่ง close นะครับ ก็จะเป็นที่หน้าเปิดเหมือนเดิม อันนี้ก็ไป open Sample หนึ่ง ของเราขึ้นมาปุ๊บ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะครับ กว้างเท่านี้สูงเท่านี้ แล้วก็เป็นสีฟ้า ถัดมาเราจะเอาวัตถุดิบพื้นฐานที่โปรแกรมมีมาให้มาเล่นดูก่อน ก็สังเกตที่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าใครไม่เห็นนะครับ ให้สังเกตที่ด้านซ้ายล่างจะมีกล่องเล็กๆอยู่ เขียนว่า Content สามารถคลิกเพื่อปิดเปิดกล่องใบนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเขียนว่า Starter Asset นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหัวข้อรูปทรงนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็น Material ต่างๆ ปุ่มนี้ก็จะเป็นแสง ปุ่มนี้ก็จะเป็นภาพ ก็สามารถกดเล่นดูได้ โอเค สรุปตอนนี้อยู่ที่ปุ่มที่หนึ่งนะครับ เป็นหัวข้อโมเดล ก็จะมี Basic Shape มาให้นะครับ เช่นตัวอักษร Cube Sphere แล้วก็มีโมเดลสำเร็จรูปด้านล่างให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนการแสดงตรงนี้โดยการกดที่ปุ่มจุดๆๆ ก็จะมีเป็น list กับ grid นะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ถัดมาถ้าหากโมเดลตรงนี้ยังไม่ถูกใจนะครับ เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้โดยการกดที่ปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วเราก็เลือกนะครับ เช่น import your content ก็คือเลือกวัตถุดิบที่มันมีอยู่ในเครื่องเรานะครับ ทรี ดี model material graphic หรือจะไปที่ Adobe Stock ก็ได้นะครับ ก็กด เขาก็จะมี free collection ให้ผมลองกดให้ดู ก็จะมาที่ Adobe Stock นะครับ ก็จะมีโมเดลต่างๆ มากมาย เมื่อเจอโมเดลที่ต้องการนะครับ ก็กดดาวน์โหลด License for free เข้าไป ก็จะไปอยู่ใน Library ของเรา มาที่ Dimension นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนเครื่องหมายบวกนี่แหละนะครับ แล้วก็ ซี ซี Library แล้วก็ Stock Template มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เช่นผมเคยโหลดเครื่องเล่นแผ่นเสียงไว้นะครับ เราก็หยิบมาใช้งานได้ ประมาณนี้นะครับผม undo กลับไปก่อน โอเค งั้นสรุปตอนนี้เราจะอยู่ที่หัวข้อ Starter Asset คราวนี้เราจะหยิบวัตถุดิบพื้นฐานเข้ามาสัก สองสาม ชิ้นนะครับ เพื่อมาทดลองหยิบจับเคลื่อนย้ายย่อขยาย อันที่หนึ่งเราจะไปที่ Plane นะครับ ก็คลิกหรือลากมาใส่ก็ได้ ผมคลิกหนึ่งทีปุ๊บ ต่อไปก็เป็น Sphere ละกัน แล้วก็มี Cube สาม วัตถุดิบนะครับ ถัดมาสังเกตที่ด้านขวามือนะครับ ถัดจาก Environment เนี่ยก็จะมี Camera ขอข้ามไปก่อน ตอนนี้ก็จะมี Plane Sphere แล้วก็ Cube อ่าอย่างเช่น Cube เนี่ยเราต้องการหยิบจับเคลื่อนย้ายมัน แล้วก็กดที่ Cube ก่อน หรือจะคลิกที่เห็นตรงนี้ก็ได้นะครับ เครื่องมือพื้นฐานตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มนี้ชื่อว่า Select Tool นะครับ shortcut กด V หรือว่าคลิกเมาส์ค้างไว้ ก็จะมีเครื่องมือย่อย รายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาว่ากันในภายหลัง สรุปใช้ selection tool นะครับ คลิกที่ Cube จากนั้นก็สังเกตจะมีสัญลักษณ์เป็นลูกศรนะครับ ลูกศรเนี่ยจะมีหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายก็คือ move นะครับ ตามแกน Z สีฟ้า แกน X นะครับ สีแดง แล้วก็แกน Y สีเขียว อ่า อันนี้คือ move นะครับ ก็สามารถคลิก cube move sphere ก็ move แล้วก็ plane ก็ move ได้ ถัดมาถ้าเราต้องการย่อขยายนะครับ ก็จะมาที่ปุ่มรูปสี่เหลี่ยมจะเขียนว่า scale นะครับ scale แกนอะไร อ่า เช่นผมต้องการให้ plane หรือกดตรงนี้นะครับ กว้างขึ้น เราก็มาปรับ scale แกน Z แล้วก็แกน X นะครับ เคลื่อนย้าย ขยายได้ หรือถ้าใครชอบกรอกตัวเลขก็สามารถใส่ในช่อง property ตรงนี้ได้เลย ถัดมาวงกลม อยากให้วงกลมเล็กลงนะครับ เราก็มาที่ปุ่มสี่เหลี่ยม เขียนว่า scale เราก็ดึง สังเกตมันก็จะ scale เฉพาะแกนนั้นๆ งั้นเรา Ctrl Z undo นะครับ ถ้าต้องการล็อกสัดส่วนเราจะกด Shift ก็จะเป็นการล็อกสัดส่วน อันนี้คือกด Shift อันนี้คือไม่กด Shift นะครับ สรุปเราจะกด Shift ย่อเล็กลง แล้วก็เคลื่อนย้ายที่ลูกศร อันนี้ก็ลองฝึกเล่นให้มันคุ้นเคยก่อน อ่า ถัดมากล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็จะเลื่อน แล้วก็ scale Shift scale เล็กลง ต้องการให้ cube แตะกับ sphere นะครับ ให้วางที่สัญลักษณ์เล็กๆ ตรงนี้ สังเกตเขาจะมีเขียนว่า move align to surface นะครับ แล้วก็จับตัวนี้แล้วก็ลาก สังเกตว่า cube เราก็จะเกาะอยู่บน sphere เสมอนะครับ แบบนี้ ก็แล้วแต่ลักษณะงาน แต่จะได้ไม่ต้องนั่งเล็งเองต่อไป Copy นะครับ คลิกที่ Sphere เราต้องการ Copy Sphere นี้มาอีกอันหนึ่ง เราก็ไปที่เมนู Edit นะครับ แล้วก็ Duplicate Shortcut กด Control D นะครับ สังเกตตอนนี้เรามี Sphere กับ Sphere สอง นะครับ เราก็เลยจะ move มันจับที่ลูกศร แล้วก็จับที่ move align to surface นะครับ แปลว่าตอนนี้วงกลมเนี่ย ก็จะอยู่บนแท่งสี่เหลี่ยม แน่ๆ ต่อไปอยากให้เล็กลงครับ เราจะจับที่กล่องสี่เหลี่ยม ชื่อว่า scale นะครับ อันนี้คือไม่ได้ shift ดังนั้นเราจะกด shift แล้วก็ scale เล็กลง ต่อไปก็โคนครับ เราคลิกที่โคนทีหนึ่งปึ๊บ โคนแล้วก็ move Scale นะครับ ล็อกสัดส่วนกด Shift แล้วก็ move อ่านอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถปรับรายละเอียดของรูปทรงพื้นฐานเหล่านี้ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โคนสังเกตที่ property นะครับ เราเลื่อนลงมาอีก ก็จะมีคำว่าโคนนะครับ ก็จะมี top radius ตอนนี้คือศูนย์เซนติเมตรนะครับ เราก็ลองปรับตัวเลขให้มากขึ้น สังเกตก็จะมีรัศมีเนี่ยเกิดขึ้นนะครับสามเซนติเมตร ซึ่งอันนี้เราจะจับที่ตัวเลข คลิกที่ตัวเลขค้างไว้ลากเมาส์ไปทางซ้ายขวาก็ได้ หรือว่าจะกรอกตัวเลขไปเลยก็ได้นะครับ เช่นสี่เซนติเมตร สามเซนติเมตร ก็จะมี top กับ bottom ด้านล่างนะครับ สิบเซน สิบสองเซน ค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมี bevel แล้วก็เปิดสวิตช์ bevel ปุ๊บ ตรงนี้อันนี้ปิด bevel อันนี้เปิด bevel มีสันขอบละ ก็จะมี top ตอนนี้ top มันศูนย์นะครับ มันก็เลยเป็นหน้าตัดแบบนี้ เราก็ใส่สักนิดหนึ่ง สังเกตตอนนี้ก็เลยจะมี bevel ที่ด้าน top นะครับ แล้วก็ bottom radius ตัวนี้ อันนี้ลองเล่นดูได้นะครับ จนได้ผลลัพธ์ที่ถูกใจ ได้ละ ต่อไปเราก็จะใส่ torus นะครับ คล้ายๆโดนัท ใส่เข้าไป เลื่อน move จับที่ลูกศร อยากให้มันเล็กลงตามสัดส่วนเราจะกด Shift นะครับ จับที่ปุ่มสี่เหลี่ยมสเกลเข้าไปหรือใครจะใส่ตัวเลขตรงนี้ก็ได้ ก็จะมี torus ring radius นะครับ สิบเซนติเมตร สิบสอง ก็เลยกว้างขึ้น สิบเอ็ด อันนี้ลองเล่นดูนะครับ ถัดมาก็จะมี pipe radius ก็คือตรงท่อมันเล็กลงแล้วกัน ตอนนี้เป็นสองเซนผมอยากให้มันเล็กลงเลยใส่เป็นหนึ่งเซน อ่า เล็กลงนะครับ รัศมีอีกแปด ประมาณนี้ ต่อไป cylinder ครับ กดปุ่ม ก็จะเป็นทรงกระบอก move scale แล้วก็อยากจะมี torus ด้วย เราก็เลยใช้ duplicate นะครับ คลิกที่ torus อันนี้ แล้วก็ edit duplicate แล้วก็ control D ตอนนี้จะมี torus สองนะครับ ผมก็จะ move ไป คราวนี้เราจะหมุน หมุนจับที่กลมๆนะครับ กลมๆ rotate แกนอะไร ถ้าต้องการหมุนไปทีละ สี่สิบห้า เราจะกด shift นะครับ อันนี้ไม่ shift อันนี้ shift หรือจะที่ค่า rotation ตรงนี้ก็ได้คราวนี้ถ้าเครื่องมือมันเริ่มซ้อนกันนะครับ สังเกตตอนนี้เนี่ย move scale กับ rotate มันเริ่มจะคลิกยากละ เราก็มาคลิกที่ปุ่ม select tool ค้างไว้นะครับ เราก็เลือกแยกได้ว่าเราจะ move อย่างเดียว เราจะ rotate อย่างเดียว ก็จำ shortcut ไว้นะครับ ก็จะมี R rotate นะครับ S scale แล้วก็ E คือ move ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการ rotate อย่างเดียว ก็คลิกที่ torus กด R เราก็จะเห็นแต่สัญลักษณ์ rotate เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ ถ้าเรากด E ก็คือ move อย่างเดียว ถ้าเรากด S ก็คือ scale อย่างเดียว แต่ถ้ารวมๆคือกด V V ก็จะมาครบทุกอย่างนะครับ V E R S ประมาณนี้ลองเล่นดูนะครับ อันนี้เป็นการนำ Basic Shape มาย่อขยายหมุน แล้วก็จัดวางให้เป็นที่พอใจ